ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
หมดในรายการอะพี่นุ้ยพี่นุ้ยตั๊กบอลแจ๊สพี่หลุยอะอยากดูไหมสลับกันเลย cover กันเลย พี่นุ้ยอาจจะไปเป็นพี่นุ้ยอาจจะเป็น พี่หลุยพี่หลุยอาจจะเป็น ตั๊กตั๊กอาจจะมาเป็น ผมผมอาจจะไปเป็นเป็นแจ๊สแจ๊สมาเป็นผมหรือว่าอะไรเงี้ยอยากดูไหม แล้วทีนี้ทุกคนมันจะรู้ไงว่าแต่ละคนเป็นยังไง
ฮัลโหล
อยากได้ต่างหู
อยู่สตูครับ
พระพลอยขอบคุณค่ะ
เอ่อ <coughs> เดี๋ยวผมตำรวจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ต้อยพี่ต้อยเป็น cover ไปเน่งเน่ง cover ไปพี่ต้อยเละผมบอกเลย เพราะต่างคนอ่ะมันต่างรู้เขาเรียกว่า รู้รู้นิสัยใจคอรู้ว่าแต่ละคนอ่ะถ้าผมเป็น cover เป็นแจ๊ส ผมก็ต้องเป็น cover เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องราวของแจ๊สแจ๊สมา cover เป็นผม แล้วมันรู้เรื่องผมหมดเลยอย่างเงี้ย แต่พี่หลุยเนี่ย cover จะจะจะยากต้องทำขุยด้วยงานรังแคอะไรเงี้ย ใช่พหลโยธินสี่สิบห้า ซอยลงช้อนโหตอนนั้นผมติดหนักมากผมอยู่ซอยลงช้อนอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วคือจะเล่าให้ฟังผมเกือบโดนตำรวจจับผมเกือบโดนตำรวจจับ เอ่อวัดบางบัว คือเมื่อก่อนวัดบางบัวเนี่ยจะดังมากวัดบางบัวเนี่ยจะดังมาก ใครรู้จักบ้างไหม ใครรู้จักไหมวัดบางบัวอยู่ติดเอ่อใกล้ๆกับมหาลัยศรีปทุม คือเลิกงานอ่ะบางทีอ่ะเมื่อก่อนใช้เขาไปชนของ ไปชนของ ทีเนี้ยพอหนักๆเข้าอ่ะบางที ไม่มีเด็กไปไปไปเดินให้ผมต้องไปเอง ไปเองวันนั้นเสี่ยงเลย เฮ้ยไปครั้งแรกเพราะเมื่อก่อนโดนบิดโดนบิดบ่อย โดนบิดหมายถึงเข้าใจไหมโดนบิดเข้าใจป่ะ โดนบิดโดนหักอ่ะเขาเรียกหักของอ่ะบางที ให้เงินไปสองพัน บางทีเรากลัวแบบกลัวโดนล่อซื้อกลัวโดนพอได้ของปั๊บเราก็ไม่ไม่เช็คของไม่เช็คของครับผมก็ เอากลับ พอเปิดมาที่บ้าน พอเปิดมา
ซ้อมค่ะ
ทุกคนตอนนี้เขาตามละ แต่เขาตามไปซ้อมละ เดี๋ยววันหลังผมมาเล่าใหม่นะ เดี๋ยวเขาตามไปซ้อมแล้ว